เกียรติกระเดื่องเหลืองเทาของเราไว้ชื่อ ให้เลืองลือถิ่นกาบเชิงวิทยา
การนำเสนอนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในสถานการณ์ COVID-สิบเก้า ประเภท โรงเรียนในโครงการมาตรฐานสากล ชื่อนวัตกรรม การบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา โดยใช้รูปแบบ พี ดี ซี เอ ที พี เอส เค Model ความสำคัญของนวัตกรรม การบริหารงานแบบอาศัยหลักความสัมพันธ์ของ ที พี เอส เค Model เป็นการบริหารงานภายใต้แนวคิด และหลักการของการบริหาร โดยใช้แนวคิดการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา การบริหารเชิงระบบ การมีส่วนร่วม ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการทำงานเป็นทีม นำมาประยุกต์ หลอมรวมเป็นการบริหารงานแบบ ที พี เอส เค Model โดยบูรณาการนโยบายต้นสังกัด ภารกิจ กิจกรรม ความรับผิดชอบ ทรัพยากร บุคลากร ผู้ทรงคุณวุฒิ และเทคโนโลยี นำมาหลอมรวมเป็นนโยบายและยุทธศาสตร์ ในการดำเนินงานของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา โดยเน้นการทำงานเป็นทีม และเน้นการเข้าใจ ยอมรับ และการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในทุกขั้นตอนของการปฏิบัติงาน ด้วยเหตุนี้เอง โรงเรียนกาบเชิงวิทยา จึงกำหนดให้การบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบ พี ดี ซี เอ ที พี เอส เค Model เป็นนโยบายและยุทธศาสตร์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จ ในด้านการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานโรงเรียนมาตรฐานสากล และการพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลกต่อไป วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา ให้บรรลุผลสำเร็จในด้านการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยใช้รูปแบบ พี ดี ซี เอ ที พี เอส เค Model เป้าหมาย เพื่อบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา ด้วยระบบคุณภาพตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้รูปแบบ พี ดี ซี เอ ที พี เอส เค Model ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาเอกสารแนวคิดหลักการ สอง เลือกและวางแผนสร้างนวัตกรรม สาม สร้างและพัฒนานวัตกรรม สี่ หาประสิทธิภาพของนวัตกรรม และ ห้า ปรับปรุงนวัตกรรม สำหรับขั้นตอนการจัดทำนวัตกรรมของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา มีดังนี้ หนึ่ง เตรียมการ สอง ออกแบบนวัตกรรม สาม สร้างนวัตกรรม สี่ นำไปปฏิบัติ และ ห้า ติดตามและประเมินผล ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่ต้องการคือ Smart Student ซึ่งกำหนดชื่อคุณลักษณะที่ต้องการให้เกิดขึ้นคือ เด็กดี ดังนี้ D. Democracy มีความเป็นประชาธิปไตย E. Ethics มีคุณธรรมจริยธรรม K. Knowledge มีความรู้ใฝ่เรียนรู้ D. Development มีการพัฒนา อี หนึ่ง Enjoy มีความสุข และ อี สอง มีอารมณ์ที่ดี โดยมีหลักฐานความสำเร็จคือ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลคะแนนโอเน็ตที่สูงขึ้น ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และปีที่ หก ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด และร้อยละ สามจุดหกสี่ ตามลำดับ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนกาบเชิงวิทยา เป็น Smart School คือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ที่มีความสำเร็จ หรือมีคุณภาพตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน ครู และผู้บริหารสถานศึกษาของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา ดังนี้ พัฒนาหลักสูตรที่มีคุณภาพ เทียบเคียงมาตรฐานสากล ผู้บริหาร ครู ปฏิบัติงานได้อย่างมืออาชีพ ระบบบริหารจัดการตามวงจร พี ดี ซี เอ บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล กระบวนการจัดการบริหารตามรูปแบบ ที พี เอส เค Model โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน ส่งผลให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และโรงเรียนได้รับการยอมรับ และได้รับรางวัลต่างๆ ผลที่เกิดกับชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนกาบเชิงวิทยา เป็นที่ยอมรับ และได้รับการสนับสนุนจากชุมชน เกิดความร่วมมือที่ดี ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และชุมชนให้ดีขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริม การดำเนินงานตามคุณภาพการศึกษา ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ที พี เอส เค Model ในสถานการณ์ COVID-สิบเก้า โดยมีส่วนร่วมในการวางแผนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ชุมชนมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริม การดำเนินงานตามคุณภาพการศึกษา ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ที พี เอส เค Model ในสถานการณ์ COVID-สิบเก้า โดยผู้นำชุมชนเป็นสื่อกลางในการประสานความร่วมมือ ติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครอง ครูและบุคลากรทุกคนมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มุ่งมั่นในการทำงาน มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ผู้บริหารให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งระบบ ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ที พี เอส เค Model โรงเรียนมีการบริหารจัดการฐานข้อมูลสารสนเทศหลักอย่างสม่ำเสมอ และปัจจุบัน เพื่อสะดวกในการนำข้อมูลไปใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งระบบ ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ที พี เอส เค Model ในสถานการณ์ COVID-สิบเก้า นอกจากนั้นได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับองค์กรการศึกษา เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีองค์กรที่ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือโรงเรียนที่สำคัญ บทเรียนที่ได้รับจากการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา โดยใช้รูปแบบ พี ดี ซี เอ ที พี เอส เค Model พบว่า ด้านจุดแข็งมีรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาที่พัฒนาขึ้น สามารถบริหารจัดการคุณภาพการจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ ทั้งในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์ COVID-สิบเก้า จนได้รับความเชื่อมั่นและศรัทธา ส่งผลให้โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้น โอกาสในการพัฒนา โรงเรียนสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อพลโลก ตามเจตนารมณ์และเป้าหมายของโรงเรียนมาตรฐานสากล การเผยแพร่ หรือการได้รับการยอมรับ หรือรางวัลที่ได้รับ การเผยแพร่ผลงานของโรงเรียน ร่วมการแสดงนิทรรศการ เผยแพร่เอกสารแผนพับ เอกสารวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน รวมถึงสื่อสังคมออนไลน์ โรงเรียนกาบเชิงวิทยา ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นแหล่งศึกษาดูงานโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนกาบเชิงวิทยา มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีกระบวนการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ สู่ผลลัพธ์ที่ดี ตามเป้าประสงค์ขององค์กร ด้วยกระบวนการบริหารงานแบบ ที พี เอส เค Model ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย